ค่ะสวัสดีค่ะสมาชิกทุกท่าน ค่ะวันนี้เป็นยังไงกันบ้างคะ
สบายดีค่ะ
อ่าสบายดีนะคะ
สบายดีค่ะ
อ่าสบายดีนะ
รู้สึกเฉยๆค่ะ
อ่าเฉยๆแล้วคุณสม ซึ่งคุณสิริล่ะคะ
มีความสุขค่ะมีความสุข
อ่ามีความสุขนะคะ ค่ะแล้ววันนี้ค่ะอากาศเป็นยังไงบ้างคะมีร้อนมีหนาวอะไรอย่างงี้กันบ้างไหมคะ
ร้อน
อ่าร้อน
รู้สึกหนาว
รู้สึกร้อนร้อนมากเลยค่ะ
อืม
หน้าหนาวมากค่ะ
อ๋อหนาวมาก ค่ะวันนี้นะคะเดี๋ยวเราจะมาทำกิจกรรมกลุ่มที่มีชื่อว่าโลกในใจฉันนะคะแต่ก่อนที่เราจะไปเริ่มกิจกรรมนะคะเดี๋ยววันนี้นะคะจะให้ทุกคนแนะนำตัวกันก่อนนะคะแต่เดี๋ยวดิฉันขอแนะนำตัวก่อนนะคะค่ะสวัสดีค่ะดิฉันชื่อนางสาวอรทัย งามเชยนะคะเป็นนักศึกษาพยาบาลศาสตร์ชั้นปีที่สามจากวิทยาลัยพยาบาลพระจอมเกล้าจังหวัดเพชรบุรีค่ะ ค่ะเดี๋ยวต่อไปจะให้เอ่อผู้ช่วยนะคะแล้วก็ผู้สังเกตการณ์แล้วก็สมาชิกทุกท่านได้แนะนำตัวกันทีละคนเลยนะคะ โดยเริ่มจากเอ่อผู้ช่วยก่อนเลยค่ะ
สวัสดีค่ะดิฉันนางสาววิภาพรพุ่มศรีเมืองรับหน้าที่เป็นผู้ช่วยผู้นำกลุ่มค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาววริศราแซ่เจียง รับหน้าที่เป็นผู้สังเกตการณ์ค่ะ
สวัสดีค่ะดิดิฉัน
อ่า
สิริค่ะมาจากจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ
สวัสดีค่ะหนูชื่อสมปองมาจากอุบลค่ะ
อ่าคุณสมปองนะคะมาจากอุบลค่ะ
บอกชื่อ บอกชื่อจังหวัดด้วยเหรอ
ค่ะต่อไป
สวัสดีค่ะ ชื่อเขมจิรามาจากพะเยาค่ะ
อ่าคุณจิเข็มจิรานะคะมาจากพะเยานะคะ
สวัสดีค่ะ ชื่อสมศรีค่ะ มาจาก อุตรดิตถ์
ค่ะชื่อสมศรีนะคะมาจากอุตรดิตถ์นะคะ ค่ะก็ต่อไปนะคะเดี๋ยวเราจะมา เอ่อเริ่มทำกิจกรรมกลุ่มนะคะโดยกิจกรรมกลุ่มของเรานะคะจะทำกันสิบห้านาทีนะคะโดยเอ่อ ในการทำกลุ่มเนี่ยเราต้องมีวัตถุประสงค์นะคะโดยมีวัตถุประสงค์อะไรบ้างเดี๋ยวเราไปอ่านกันบนอ่ากระดานเลยนะคะว่ามีอะไรบ้างเดี๋ยวอ่านพร้อมๆกันเลยนะคะ
โดยวัตถุประสงค์ของโครงการเรานะคะหนึ่งนะคะเพื่อกระตุ้นให้สมาชิกนะคะได้แสดงความคิดเห็นและกล้าแสดงออกค่ะสองนะคะเพื่อให้สมาชิกนะคะได้แลกเปลี่ยนประสบการณ์ซึ่งกันและกันค่ะสามนะคะเพื่อติดตามสังเกตพฤติกรรมของผู้ป่วยขณะเข้าร่วมกิจกรรมค่ะสี่นะคะเพื่อเป็นการสร้างแรงจูงใจและแนวทางในการใช้ชีวิตเพื่อนำไปสู่เป้าหมายค่ะ
ค่ะจากที่ฟังวัตถุประสงค์แล้วเอ่อสมาชิกทุกท่านเข้าใจกันดีไหมคะ
เข้าใจ
อ่าเข้าใจนะคะ แต่ก่อนที่จะไปเริ่มกิจกรรมนั้นต้องมีกติกานะคะค่ะก็เดี๋ยวกติกาในการทำกลุ่มเนี่ยจะให้สมาชิกทุกท่านนะคะได้เอ่อคิดกันมานะคะว่าข้อตกลงในการทำกลุ่มของเราเนี่ยจะต้องมีอะไรบ้างอ่าคุณสิริเสนอว่าข้อคิดข้อเอ่อกติกาของเราเนี่ยควรมีอะไรบ้างคะ
ก่อนจะพูดให้ยกมือค่ะ
อ่าคุณสิริบอกว่าก่อนจะพูดนะคะให้ยกมือนะคะค่ะแล้วคุณสมปองคิดว่าควรมีกติกาอะไร
ไม่รู้
อ่าไม่รู้นะคะค่ะค่ะก็ไม่เป็นไรนะคะแล้วมีใครอยากเสนออะไรอีกไหมคะกติกา
พูดพูดด้วยน้ำเสียงดี
อ้าวพูดด้วยน้ำเสียงดีๆนะคะค่ะแล้วมีสมาชิกท่านใดอยากเสนออีกไหมคะ
ๆอืมห้ามขโมยของของที่แบบใช้อยู่ห้ามขโมยจากมือ
อ่าห้ามขโมยของของกันและกันนะคะค่ะจากที่เอ่อสมาชิกนะคะได้บอกกติกาในการทำกลุ่มไปแล้วใช่ไหมคะค่ะก็เดี๋ยวจะให้ผู้ช่วยนะคะเอ่อได้พูดอีกรอบหนึ่งให้ฟังนะคะว่ากติกาของเราในการทำกลุ่มในวันนี้มีอะไรบ้างค่ะเดี๋ยวเชิญผู้ช่วยผู้นำกลุ่มได้เลยค่ะ
โดยข้อตกลงของเรานะคะหนึ่งนะคะ ก่อนพูดนะคะให้ยกมือทุกครั้งค่ะสองนะคะ พูดด้วยน้ำเสียงดีๆค่ะสามนะคะ ห้ามขโมยของของกันและกันค่ะ
ค่ะอ่าทุกสมาชิกทุกคนเข้าใจกติกาของการทำกลุ่มใช่ไหมคะอ่าเข้าใจนะคะค่ะเดี๋ยวกิจกรรมวันนี้นะคะเดี๋ยวเราจะทำกลุ่มเรื่องโลกในใจฉันนะคะโดยอ่าทุกคนรู้ไหมคะว่าโลกในใจฉันเนี่ยคืออะไร
คือความรู้สึกข้างใน feeling
อ่า
ของเราที่รู้สึกณสถานการณ์นั้นค่ะ
อ่าคุณสิริบอกว่ามันคือเอ่อความรู้สึกภายในนะคะของเรานะคะในขณะนั้นค่ะค่ะแล้วมีสมาชิกท่านอื่นแบบคิดรู้ไหมคะว่าโลกในใจฉันคืออะไร
ไม่รู้ค่ะ
อืมอ่าสมาชิกทุกคนอาจจะไม่รู้นะคะอ่าค่ะก็อย่างที่เอ่อคุณสิริบอกนะคะค่ะโลกในใจฉันนะคะก็เหมือนเป็นเหมือนโลกภายในความรู้สึกของเรานะคะที่อยู่ในใจบางคนเนี่ยไม่สามารถพูดออกไปให้ใครได้เอ่อรู้นะคะจะเก็บไว้ได้ได้อยู่ในใจนะคะแต่วันนี้กิจกรรมของเราจะทำกิจกรรมเกี่ยวกับเอ่อการที่จะให้ทุกคนเนี่ยวาดภาพลงในกระดาษนะคะโดยเราจะให้วาดภาพก่อนแล้วก็จะให้เอ่อระบายสีลงไปโดยเราจะแจกกระดาษให้กับ เอ่อสมาชิกนะคะคนละหนึ่งใบทุกคนก็สามารถเอาวาดรูปอะไรก็ได้ลงไปเลยนะคะแต่ให้ทุกคนแบบระบายความรู้สึกออกมาแล้วก็ ระบายสีไปด้วยนะคะว่าอ่าทุกคนสังสรรค์ศิลปะได้เลยค่ะค่ะ เดี๋ยวเรามาให้ผู้ช่วยเนี่ยแจกกระดาษกันเลยดีกว่าค่ะ
หยิบได้เลย
หยิบได้เลยค่ะ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งหยิบนะคะ เดี๋ยวก่อนนะคะค่ะค่ะก่อนที่จะหยิบโอเคค่ะอย่าเพิ่งนะคะค่ะก็จะให้ต่อไปนะคะ ก็จะให้ทุกคนชูมาสิคะว่าทุกคนได้อะไรไปบ้าง
กระดาษ กระดาษ
ไม่ใจ
อ่ากระดาษนะคะค่ะทุกคนได้กระดาษคนละกี่ใบคะ
ใบเดียว
หลายใบ
อ๋ออุ๊ยใบเดียวนะคะ ได้คนละใบเดียวนะคะคุณสมปองอ่าหลายใบทุกคนอ่าทุกคนมีเหมือนกันเลยใช่ไหมคะค่ะเดี๋ยวต่อไปเนี่ยจะให้ทุกคนเอ่อวาดภาพนะคะ
นี่ไง
แต่ว่าเวลาวาดภาพนะคะ เดี๋ยวให้ทุกคนดูนะคะว่ามีสีใช่ไหมคะ
ค่ะ
ทุกคนห้ามแบบจับสีหรือเอาสีไปเก็บไว้กับตัวเองนะคะ คือถ้าทุกคนระบายเสร็จก็คือให้มาวางไว้ที่เดิมนะคะ เดี๋ยวเรามานับสีกันก่อนดีกว่าค่ะว่ามีทั้งหมดเท่าไหร่ ตอนสุดท้ายเราจะได้รู้ว่าจะไม่มีคนเนี่ยนำสีเนี่ยออกไป โอเคไหมคะ
โอเค
อ่าเดี๋ยวทุกคนมานับกันก่อนนะคะ เดี๋ยวว่ามีสีอะว่ามีกี่อันอ่าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดมีอยู่สิบแปดอันนะคะ ถ้าสมาชิกนะคะวาดรูปลงไปแล้วเนี่ยเอามาเก็บไว้ที่เดิมนะคะ ไม่ต้องเอากลับนะคะ ค่ะ เดี๋ยวให้ทุกคนลงมือเอ่อทำกิจกรรมกันได้เลยค่ะสมาชิกทุกท่านอ่าเสร็จกันหรือยังคะ
เสร็จแล้ว
อ่าเสร็จแล้วใช่ไหมคะ งั้นเดี๋ยวให้ผู้ช่วยเก็บอุปกรณ์ก่อนนะคะ เดี๋ยวให้ผู้ช่วยนับด้วยนะคะว่ามีครบไหม
อืม ครบค่ะ
อ่าครบนะคะไม่มีใครเอากลับนะคะค่ะเดี๋ยวเรามาแลกเปลี่ยนความคิดความความคิดเห็นกันนะคะว่าทำไมเอ่อทุกสมาชิกทุกท่านถึงได้วาดรูปอ่าลงไปนะคะเดี๋ยวจะเริ่มจากอ่าดิฉันก่อนนะคะค่ะดิฉันนะคะวาดรูปเป็นรูปหัวใจนะคะแล้วก็วาดเป็นสีชมพูนะคะเพราะว่าคือในเอ่อภายในเนี่ยรู้สึกว่าตอนนี้รู้สึกกำลังมีความรักก็เลยวาดเป็นรูปหัวใจนะคะเพราะว่ารูปหัวใจเนี่ยก็คือความรักที่เรามีให้กับคนคนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจจะให้กับพ่อกับแม่หรือว่ากับคนรักนะคะกับพี่กับน้องได้ทั้งหมดเลยค่ะค่ะแล้วก็ค่ะก็เลยวาดเป็นรูปหัวใจค่ะรู้สึกว่ามันรู้สึกว่ามันการให้ความรักของการให้ความรักกับคนอื่นเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ดีนะคะที่เราควรให้กับทุกๆคนที่เรารักค่ะค่ะ
อันนี้วาดเป็นต้นไม้
ต่อมานะคะของของผู้ช่วยผู้นำกลุ่มนะคะ ก็จะเป็นวาดหัวใจนะคะ แล้วก็จะมีต้นไม้สีเขียวอยู่ข้างในนะคะ
เออ
เพราะว่าเป็นคนที่ชอบธรรมชาติค่ะ ชอบสีเขียวมองแล้วจะรู้สึกสงบสบายใจค่ะ
อืมแล้วคุณเข็มจิราวาดอะไรคะ
อันนี้วาดเป็นต้นไม้ค่ะ เพราะว่าชอบต้นไม้พอเห็นแล้วรู้สึกว่าสดชื่นค่ะ
อืม อ่ารู้สึกสดชื่นนะคะแล้วคุณสมศรีล่ะคะวาดอะไรคะ
อันนี้สมศรีว่าทะเลค่ะ
อ่าทำไมคุณสมศรีถึงวาดที่ทะเลล่ะคะ
เพราะว่าทะเลมีเพื่อนเยอะ สมศรีอยากมีเพื่อนเยอะแบบทะเล
อ่าเห็นไหมคะว่าวันนี้คุณสมศรีมีเพื่อนเยอะมากๆเลยใช่ไหมคะ
ใช่
ค่ะ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวคุณสมศรีก็ได้ไปทะเลนะคะ
อ๋อต่อไปนะคะของหนูก็จะเป็นรูปรูปตานะคะกับความวุ่นวายค่ะรูปตาก็คือรู้สึกว่ามีคนมอง
อ่าทำไมถึงรู้สึกว่ามีคนมองอะคะ
จะไปรู้เหรอคะ
อ๋อ
ก็รู้สึกค่ะ
อ๋อ อ๋อรู้สึกนะคะมีคนมองอ่าแล้วคุณเอ่อสิริล่ะคะ
อ่าสิริวาดเป็นทุ่งดอกไม้นะคะ เพราะว่าทั้งชีวิตเนี่ยรู้สึกว่าตัวเองโดนกักขังมาโดยตลอด
อืม อืม
ต้องการอิสระ อยากออกไปใช้ชีวิตไม่ใช่อยู่ในห้องสี่เหลี่ยมแคบๆค่ะ
อืมคุณสิริรู้สึกอย่างนั้นใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะรู้สึกว่าโดนกักขัง
ค่ะ อืม
ชีวิตอยู่แค่ในกรอบค่ะ
อืม
อยากออกไปเจอโลกภายนอก อยากใช้ชีวิตอย่างที่ตัวเองอยากเป็น
อืมเดี๋ยวพวกเราเนี่ยทุกคน เนี่ยเป็นกำลังใจให้กับคุณสิรินะคะ เดี๋ยวคุณสิริเนี่ยก็ได้ออกไปใช้ชีวิตเองค่ะ
เดี๋ยวก็หาย
เดี๋ยวก็หายเห็นไหมคะเพื่อนบอกว่าเดี๋ยวก็หายค่ะ
ค่ะ
อ่า
คุณสมปองไม่พับกระดาษ
อ่า คุณสมปองไม่พับกระดาษเล่นไม่เอามาจี้เพื่อนนะคะ ค่ะ จากที่ได้ฟังไปแล้วนะคะ อ่า แล้ว จากที่ได้ฟังไปแล้วว่าทุกคนรู้สึกไงเนี่ย อยากทราบว่า อ่า สิ่งที่ทุกคนทำไปวันนี้ทุกคนทราบไหมคะว่ามันสามารถนำไปใช้ประโยชน์ยังไงบ้าง หรือว่าสามารถนำไปใช้ชีวิตประจำวันของเราได้อย่างไรบ้างคะ
เอาไปประมูลขายค่ะ
ประมูลขาย อ่า
รู้สึกว่ามีเป้าหมาย เมื่อออกไปจากโรงพยาบาลแล้วว่า จะทำอะไรต่อค่ะ
อืม
สมศรีสมศรีจะให้คนที่สมศรีรักเพราะว่าสมศรีจะได้มีเพื่อน
อ่า
อืม เอาไว้ระบายความเครียดเวลามีอะไรในใจแล้วมันระบายออกมาไม่ได้ค่ะ
อืม เห็นไหมคะก็ทุกคนเห็นแล้วใช่ไหมคะว่าสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้มากมายเลยใช่ไหมคะค่ะก็เนี่ยเดี๋ยวถ้าทุกคนนะคะได้ อ่า กลับบ้านหรืออะไรเงี้ยทุกคนก็สามารถเนี่ย นำกิจกรรมเนี้ยไปทำที่บ้านได้นะคะทุกคนถ้าทุกคนไม่สามารถระบายความรู้สึกให้คนอื่นเนี่ยเอ่อรับรู้ได้ทุกคนก็สามารถเอากิจกรรมเนี้ยมาวาดภาพหรือระบายสีเพื่อระบายความรู้สึกความในใจออกมาได้นะคะ ค่ะก็สำหรับเอ่อวันนี้นะคะก็กิจกรรมของเราก็จบ แค่นี้นะคะค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ